ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Fortune Tiger อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะ มา เราจะมาเริ่มต้นที่ไม้ละสิบนะทุกคน วันนี้ทุนเรา หนึ่งพัน บาท เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ เอ่อ ได้สูงสุดเท่าไหร่นะ มา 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 โอ้โห ดอกแรกไปสิบหกจ้า ยังไงต่อ มาสำหรับพี่เสือจะให้หรือเปล่าวันนี้นะ มายิ้มแฉ่งมาเลยจ้า ยังไง โอ้โห สำหรับดอกนี้ไปวินห้าสิบจ้า มา ขออีกหน่อย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มันมาว่ะ อู้ ส้ม โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยส้มก็ยังดีอ่ะ ขอเต็มแผงค่ะ ขอ อุ๊ย อีกอันเดียว อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง พี่เสือ อีกหนึ่ง โอ้โห ไปจ้า เต็มแผงคูณสิบไปเลยจ้า สามร้อยบาทนะจ้า มา อื้อหือ มันมาว่ะทุกคน แค่เริ่มต้นเท่านั้น ไป ไปต่อจ้ะ โอ้โห มา เพิ่มไม้ไปดิ สามสิบไปดิ มา ฮึบ อือหือ อือหือ มา เราจะไม่หยุดอยู่ที่เท่านี้นะทุกคน ขอหน่อย มาหน่อย เออ นี่ไง มา ต่อจ้ะ มา โอ้โห ทองอีกนิดเดียวเท่านั้น อือหือ เรามาดูกันว่า พี จี จะให้เร็วให้หนักแบบสมคำล่ำลือกันหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห จะถุงทองจะทองก็ไม่ได้เนาะ จัดไปดิ อีพี่ทองของเราอีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห ทองมันมาหลอกให้ดีใจอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห มา ขอหวานหวาน ขอหวานหวาน โอ้โห หยดอยู่นิดเดียว มา ก็มาดิครับ โอ้โห เป็นสิบแปดบาท ไม้สามสิบได้สิบแปดบาทไอ้ซ่า มา ยังไง โอ้ย ขอหน่อยพี่เสือยังไงตานี้ อือหือ มาจ้า วินร้อยห้าสิบ เออเนี่ย มันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้ ขออย่างนี้ มา โอ้โห โอ้โห จะเอายังไง พี่เสือจะเอายังไง ขอทองสักครั้งได้ไหม โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย อื้อหือ ส้ม ไปไกลๆส้ม มา ยี่ โอ้โห ดอกนี้ เจ็ดสิบแปดบาทไป โอ้โห ยังไง ขอหนักๆ ขอหนักๆ ขอหนักๆจะไปไหมห้าสิบ อือหือ ต่อจ้ะ ยาวๆไป โอ้โห สำหรับตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยแล้วนะทุกคน ยังไง มันจะได้ไหม มันจะเข้าปะ เสือขอร้อง อีเมล อีเมลน้อย อือหือ กูเกลียดหน้ามึงมาก ยังไงจ๊ะ โอ้ สำหรับดอกนี้มาแล้วจ้า โอ้โห หกร้อยบาทจาก big win จะดอกนี้ โอ้โห เออเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย ชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อย ลุยต่อจ้ะ ฮึบ อือหือ ขอหนักหนักน่วงน่วงโอ้โห อีกนิดเดียวนะเพื่อนๆ โอ้โห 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 กระอัก กระอักไปดิ วันนี้เล่นตัวใช้ได้นะ มา ยังไง อือหือ โอ้โห สวยแวบแวบแวบโอ้โห ดอกนี้วินหกสี่ ไป ไป เฮ้ย โอ้โห ขอหนักหนัก มาฮึบ อือหือ ทุกคนสามารถปรับไม้ได้เลยนะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจความสะใจของแต่ละบุคคลเลยนะ เริ่มจะ เริ่มจะร้อนแล้ว หัวเริ่มจะร้อนแล้วยังไง ฮึบ อืม ดอกนี้ เมื่อกี้แบบกำลังสาบอยู่นะ โอ้โห มา ขอสิบ ขอคูณสิบ อีกหนึ่ง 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 มาวายมาดีคูณสิบ ไปดีเก้าสิบคูณสิบเก้าร้อย เอ้เหี้ย มา ก็ยังดีมา บิ๊กวินจ้า ดอกนี้ มา เกือบเกลือนะทุกคนวันนี้ มา ต่อดิ เฮ้บ โอ้ ว่าเลยมันต้องรอ มา กลัวเหรอ หมายห้าสิบไปเลย มาฮึบ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อือหือ อือหือ ต้องมาเฮ้อเลย กูเนี่ยต้องเฮ้อ มาทุกคน ยังไงครับ อือหือ สำหรับดอกนี้ไปจี วินร้อยสิบบาทมา ก็ยังดีอ่ะ มา ขอแบบนี้อีก ขอหนักหนัก ขอหนักหนักอีกสิ อืม เฮ้ย โอ้โห ร้อยหนึ่ง มา เออ ขอกรุบกรุบแบบนี้หน่อย ก็ยังพอมีแบบ กำลังใจในการเล่นนะทุกคนมา เฮ้ย มา อึ๊บ อือ ดอกนี้ไปสิ ดอกนี้ไปสิ สองร้อยห้าสิบ มา ฮึกเหิมแล้ว ฮึกเหิม มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห บิ๊กวินไปดิ หนึ่งพันบาท เอ้ย เออ มันมาแล้วว่ะ ต้องโดนด่าก่อนนะทุกคน มันต้องโดนด่าก่อน ยังไงจ๊ะ มากลัวที่ไหนอะ เฮ้ย เห็นไหม มันต้องโดนด่าก่อน ยังไง โอ้โห โอ้โห โอ้ ตื่นเต้นแม่งตกใจหมดเลย มา ลบร้อยครั้งต้องชนะร้อยครั้งนะทุกคน มา เฮ้ย ยังไงวะ เอายังไง สองพันนะทุกคนตอนนี้ยังไงต่อคะ มา จะเข้าเปล่า โอ้ มันอุ่น มันอุ่น เฮ้ย มัน โอ้โห ห้าสิบ ยังไง โอ้ พี่หยก โอ้ เมกาวิน โอ้ มา อุ้ย ขอหนักๆได้ไหม เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ประทัดว่ะ ประทัดมาว่ะ เฮ้ย มันชุ่มฉ่ำ มันชุ่มฉ่ำ อืม เฮ้ย มา ขอเต็มแหง โอ้โห ทำไมมันลีลาจัง เออเฮ้ย สองร้อยห้าสิบคูณสิบ โอ้โห สองพันห้าจ้า เห็นไหม โอ้โห เฮ้ย วันนี้มันพูดปุ๊บมันมาเลยนะ โอ้โห มา mega win ไปดี สองพันห้าจ้า โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทจ้ะ ไง ยังไงจีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้จีนะ แล้วก็สามารถเข้ามาคอม โอ้โห คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ มา เป็นไงล่ะ ห้าร้อย บาทสำหรับดอกนี้ เป็นไง อะไรอยู่วะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดอกนี้ สองพันห้า ซุป โอ้โห ซุปเปอร์ชุ เอ้ย โอ้โห พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวเจียวดอกนี้มา โอเคทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ว่าอยากให้จีเล่นเกมอะไรนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย